ออกมา ไอ้วิศวกร ส่งเธอมาให้กู พ่อ พ่ออยู่ไหน ผมมาหาพ่อแล้ว
อะไรวะเนี่ย ไฟวอลเหรอ
เมื่อคืน คุณพาผมหนีมา แต่สัญลักษณ์นี่คืออะไร
หาข้อมูลไม่เจอเลย น่าจะเป็นความลับสุดยอดของรัฐบาลแน่ๆ ปิดเครื่อง ลุงไม่เคยปิดเครื่องนี่
ลุงท่าทางแปลกๆตั้งแต่เมื่อวาน เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง ต้องรีบไปหาลุงสม แกต้องรู้สาเหตุของเรื่องวุ่นวายพวกนี้แน่
อย่าเพิ่งไปไหนนะลุง ผมต้องการความจริง
ลุงสมอยู่ไหม หาลุงสมเหรอครับ แกขนของกลับบ้านไปแล้วครับ บ้านแกอยู่ไหนครับ แชร์ location ให้ผมที ลุงสม เปิดประตู ผมรู้นะว่าลุงอยู่ในบ้าน มันออกมาได้แล้ว พวกเราจะตายกันหมด นาฬิกาทราย ลุงรู้จักสัญลักษณ์นั่นใช่ไหมฮะ รู้ได้ไง
เข้ามา
ลุงต้องบอกผมมาให้หมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผมบอกคุณแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับโค้งนั่น ทำไมไม่เชื่อผม
เพราะผู้หญิงคนนั้น เธอให้ผมดูโลโก้นี่ มันคืออะไรลุง บอกมาความจริงคืออะไร
โครงการกาลนิรันดร์
30 ปีแล้วที่ผมฝันร้ายถึงมันทุกคืน
บอกผมมาให้หมดครับ ปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหน
ชื่อจริงๆผมคือสมชาย เป็นวิศวกรที่รับผิดชอบเรื่องโครงสร้างอุโมงค์กับห้องแลบ ผมกับทีมสร้างที่นั่นมากับมือ
ห้องแลบใต้ดิน โครงการลับเหรอครับ
ใช่ รัฐบาลต้องการสร้างเครื่องเก็บจิตสำนึกของมนุษย์ เพื่อความเป็นอมตะ แต่วันที่ทดสอบเดินเครื่อง เกิดพายุรุนแรง เลยมีรถคันหนึ่งตกลงมาตรงปล่องเครื่องปฏิกรณ์
รถของผู้หญิงคนนั้น คนที่ผมเห็นนั่นเหรอ รถเธอตกลงมาตรงแกนกลางเครื่องพอดี เครื่องมันเลยสแกนตัวเธอเข้าไปด้วย
ร่างเธอสลายหายไปต่อหน้าพวกผม กลายเป็นไฟล์ข้อมูล คอยร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในระบบ
พวกลุงขังเธอไว้30 ปีเลยนะครับ ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
อย่ามาพูดบ้าๆแบบนั้นนะ พี่ศักดิ์หัวหน้าทีมพยายามช่วยแล้ว เขาพยายามจะปิดระบบด้วยซ้ำ แต่พอเบื้องบนรู้เรื่องนี้ เขาก็ถูกสั่งเก็บทันที เพราะเบื้องบนไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องข้อผิดพลาดนี้ นี่คือพี่ศักดิ์รุ่นพี่ผม หัวหน้าโครงการนี้
ผมคุ้นๆหน้าเขาในข่าวเก่าที่เจออุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
เขาถูกจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุ ผมเห็นกับตาว่ามีมือปืนมายิง แต่ผมกลัวจะโดนไปด้วยเลยหนีออกมา
ไม่เป็นไรครับลุง ลุงเอาตัวรอดมาได้ก็ดีแล้วครับ ว่าแต่เขามีครอบครัวไหมครับ
มีครับ เมียแกก็เจ๊พรนั่นแหละ แล้วก็ลูกชายอีกคน ชื่อคิน
เจ๊พรกับคิน
หรือจะเป็นไอ้แฮกเกอร์เวนนั่น แฮกเกอร์อะไรของคุณ ไอ้หนูคินเนี่ยนะ มันก็แค่เด็กติดเกมเอง
ลุงผมพูดจริง ไอ้คินนี่แหละคือคนที่ส่งไอ้พวกผีโอโลแกรมนั่นมาหาผม มันคิดว่าพ่อมันอยู่ในระบบ ไฟล์สแกนของผมก็ขึ้นข้อมูลการเข้าระบบเป็นชื่อมัน
ไอ้คินเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอก ลุงฟังผมนะ ไอ้คิน มันจะเจาะระบบเพื่อไปตามหาพ่อ ไม่ได้ พี่ศักดิ์ไม่ได้อยู่ในนั้น ในนั้นไม่ใช่ที่ที่คนจะเข้าไป ถ้าระบบมันได้ตัวคิน มันจะกลืนกินเขา มันจะใช้ร่างเขาเป็นภาชนะเพื่อออกจากที่นั่น
งั้นเราต้องไปหยุดเขาเดี๋ยวนี้เลย
ผมไม่อยากกลับไปแถวนั้นอีกแล้ว
ลุงเคยทิ้งเพื่อนตายมาแล้ว ลุงยังจะทิ้งลูกเขาให้ตายอีกคนเหรอวะ
ไปร้านเจ๊พร
เร็วเข้า อย่าให้มืดก่อน พอมืดแล้ว ประตูมิติมันจะเปิดกว้าง ไอ้พวกนั้นจะออกมาได้แป๊บหนึ่ง ผมเหยียบมิดแล้วลุง ถ้าระบบมันรัน 100% มันจะกลืนกินทุกอย่าง
ทำไมเงียบแบบนี้
เจ๊พร อยู่ไหม เจ๊พรครับ
นั่นเสียงเจ๊พรไม่ใช่เหรอ
ช่วยลูกเจ๊ด้วย
เกิดอะไรขึ้น ทำไมคินถึงเป็นแบบนี้ เจ๊ ใจเย็นก่อน เกิดอะไรขึ้น
ไฟในห้องมันวูบวาบแปลกๆ แล้วคินก็ร้องดังมาก แล้วก็เงียบไปเลย ห้องก็ล็อก เจ๊พยายามพังเข้าไปแล้วแต่ไม่ไหว
งั้นเจ๊กับลุงสมถอยไป ผมจะพังประตูเอง
คิน ได้ยินแม่ไหม
ระวังหน่อย ยังมีไฟรั่วอยู่
ต้องดึงปลั๊กออก
หยุด ถ้าตัดไฟตอนนี้การเชื่อมต่อจะขาด เขาจะตายทันที
พ่อ ไม่อยู่ ในนั้นหรอกนะ
คิน มึง ขโมยเธอไป รีบออกไป เร็ว ลุง ทำยังไงดี เราต้องช่วยคิน
เราต้องไปตัดพลังงานที่แกนกลาง ที่บังเกอร์ใต้โค้งนั่น
โอเค งั้นไปกันครับลุง เจ๊เฝ้าหน้าห้องไว้นะครับ อย่าให้ใครเข้าไป แล้วก็อย่าให้คินออกมา
รีบไป รีบไปช่วยลูกเจ๊
ทางเข้าอยู่ตรงไหนลุง
อยู่ตรงโค้งนั่นแหละครับ ขับตรงไปเลย
อย่าบอกนะว่าตรงศาลเลย
ทีมพวกผมสร้างทับไว้เพื่อปิดตายทางเข้า
ระบบมันเริ่มทำงานอีกครั้งแล้ว เพราะไอ้คินที่พยายามแฮ็กเข้าระบบแน่ๆ อดทนอีกนิดนะคุณ ผมกำลังแก้ปัญหานี่อยู่ ชนไปเลย ทางเข้าอยู่ใต้ศาล หวังว่าลุงจะพูดถูกนะ ไม่งั้นเราเละทั้งคู่แน่ๆ เป็นไงบ้างลุง ยังไหวอยู่ รีบไปกันเถอะ
ของจริงเหรอวะเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ พวกมึงยังติดอยู่ที่นี่เหรอ
ถอยไป เราจะเข้าไปในนั้น เข้ามากันแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับสู่โลกของกู
วิ่งเลยลุง